สวัสดีน้องๆ วันนี้อยู่กับ บังหมาดเช่นเคยวันนี้บังหมาดมามาตกปลาทุกคนวันนี้ทะเลเดือด ทะเลเดือด เรามาหมายของไตนัดเอง มา มาเลยกันทุกคน เอาเร็ว มาแล้ว โอ้โห เอาเร็วทุกคน เอาเร็วทุกคนเอาเร็ว โอ้ เอาเร็วทุกคนเอาเร็วทุกคน เอาเร็ว เอาเร็ว ยังไม่หมดทุกคนยังไม่หมดแป๊บหนึ่ง เอาเร็ว เอาเร็ว เอาเร็วเอาเร็วทุกคนเอาเร็วทุกคนเออ
ลงเลยลงเลย
โอ
ล้งเลยเออ
เอาแล้วเป็นไง โอ้โห มาแล้วมา ประกันโอนประกันโอน มาแล้วมา เราต้องรีบทุกคน น้ำขึ้นรีบตักทุกคนตอนนี้ไต่นัดก็ กำลังตักรัวๆแล้วทุกคน เรียบร้อยแล้วไปปั่นอยู่ปันนี้ปันคือเหล่านี้ ยะ เป็นแผงเลยทุกคนเถอะ อืม ว่าแล้วทำไมเรือยิงช่างนกอ่างแข็ง เป็นแบบนี้นี่เอง ซาบิกิทำมาแล้วทุกคน เอาเรื่องซาบิกิ
ลงมาต้องเงยต้องเงยกล้องขึ้นเลย
ไม่รู้เมื่อกี้มันว่า ไม่ได้จับระดับก็ก็ไอ้นั้น
ลงมาไม่ซื้อที่จับระดับน้ำมา
ไม่ได้เลยเกี่ยวเลยไม่เห็น อ่ารอบละทีทีละรอบ แป๊บหนึ่งทุกคนโอ้อนุญาต แป๊บเดียวแต่นั้น
เงยกล้องขึ้นเลย
ดูให้ดีนะ มันปื้มมั่ง
เลยเลย
ได้ไหม
ได้
เอาเดี๋ยวทุกคน ซาบิกิยุ่งแล้วทุกคนเหรอ เก็บก่อน แต่นัดว่าไง
ขาดแล้วนะ
อย่างเงียบอย่างเงียบแต่นัดอย่างเงียบ เงียบไม่ได้แล้วนี่แต่นัด ดึงรังหมดแล้ว ดูก็ทีละพวงรู้เรื่อง เบ็ดหลุมยามหมด เอา พร้อมแล้ว กันพึ่ง เอาแล้วลาวโอ้โหทุกคนลงไม่ได้เลย ดูดู ดู เอาแล้วลาว เอาแล้วลาวไตเออ อือหือ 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 เอาเอาลูกเอา เอาลูกเอาเอาลูกเอา เป็นไง โอ้โห เป็นไง วันนี้เป็นวันของเราแล้วไต จัดให้หนัก ไตนิ่งเกิน ธรรมดาเกินชิวๆเกินนะเนาะ เอาแล้วลาว แต่นัดทำการเล่นลาว โอ้ โอ้โห สุดยอด พวงกันเลยทีเดียว คือเราหย่อนไม่ได้เลยน้องๆหย่อนโดนหย่อนโดน หย่อนเป็นโดน คอยดูนะ เดี๋ยวน้องๆคอยดูนะเดี๋ยวหมัดหย่อนฝั่งนี้ให้น้องๆดูมั่ง ฝั่งนู้นแล้ว อืมไม่เชื่อเอาแล้วทุกคน เอาแล้วทุกคนบอกแล้วเอาแล้ว บอกแล้ว โอ้โหกินรอบทางเลยคุณ โอ้ โอ้ โอ้ทุกคน มาอีก มาอีก จัดไป จัดไปเลย คุ้มค่าการรอคอยเอาไป โอ้ย เบ็ดเกี่ยวเบ็ดเกี่ยว เอา โอ้ ยอด เดี๋ยวคอยดูนะน้องๆ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดู น้องหวัดลงให้ดู นี่ยังไม่ลงดีนะหย่อนเลยเฉยๆเดี๋ยวตุยามากินกับเรา อยู่บนน้ำอยู่เลย เอามา น้องจับเวลาเลยว่า กี่นาทีนะ เดี๋ยวเราเบ็ดลงน้ำก่อน จับเวลาได้เลยเดี๋ยวก็ดู
<coughs> นับหนึ่งถึงห้า
นับหนึ่ง ไม่ถึงห้า บอกไว้เวลามันกินนั่นแต่เวลามันไม่กินนั้นเราก็ไม่ต้องแรงนะ ขอดู หนึ่งสองสามสี่ห้านี่อ่ะเขบนับแรงมาก เขบนับเกินมาดนู้พันคอพอน เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนมั่วแล้วมั่วแล้ว เจียวเจียว พันแล้วพันแล้ว ยุ่งแล้วสายยุ่งแล้ว สายไม่ว่างแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วทุกคนเห็นไหม ตอดแตกเลยทุกคน
หยาบคือ
เขาจะตอดแตกทุกคนคิดดูจ้ะ ไม่หยาบไม่หยาบ ไหน ร้อน เอาไหมใหม่ฝั่งนี้วะ เอาแล้วทุกคน ฝั่งนี้เอาเรื่องฝั่งนี้เอาเรื่อง เอาแล้ว โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน เป็นไงล่ะ นี่ไง นี่ นี่ เวลามา แข่งวิทย์แล้ว ซาบิกี้ แข่งวิทย์แล้วน้องๆ วิดีโอยังเล่นอยู่ไหมไอ้นัท
เล่นอยู่
โอเคเองเอง อ๋อตอนนี้เริ่มเป็นล่าตาเลยนะ
ราคาเปลือเทคล่าเลย
อ๋อเริ่มเป็นเสกล่าเลยนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าเอาแล้วล่ะ เอาแล้วล่ะทุกคน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดู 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 ดูโอ้เบ็ดคันนี้โอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โห
มาสองตัวนั้นโยนมานี่ด้วย
ตัวไหน
อู้สี่
ฮะลอยเลยไต
สี่สี่สี่ลอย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 บังมาตกแล้วนะ
อินทรีมาแล้วทุกคน เราจะได้ลุ้นกัน โอ้ละ โอ้ละ
โอ้สี่ไปเลย
โอ้ละไต เรื่องเลยไต
ลอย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 
เรื่องเลยไต เป็นเรื่องเลยแต่เออ
มัดปลดสองตัวนั้นมาให้เราก่อนตัวใหญ่ๆ อะไรที่ว่า
เรื่องเลยแต่เออ
ไป ซีพีเลย
ไม่ว่างแล้วนี่ ชี้ไปเลย
ซีพี ตัวตายเลยคุณมา
โอ้โห ลอยลอยลอยเลย อัดเลย น้ำเชี่ยวๆวันนี้ลอยไปบายเลย หมดกันไม่ไหวไม่ไหวเลยทุกคน ไงล่ะ คาบเข้าไปลูก ก่อน โอเค โอ้โห สายพันหมดแล้ว เฮียแล้วก็ โอ้โห ดึงรังหมดแล้ว หมดแล้ว
หน้าจอมันก็ว่ามันติถูก
เรียบร้อย บังหมัดไม่ว่างแล้วน้องๆ
มีงานทำแล้ว
มีอันทำได้แล้ว
มีงานทำแล้วน้องๆ
บังหมัดไม่ว่างเลยนะ เพราะว่าบังหมัดยุ่ง แต่ลอยยัง
ไปแล้ว
รอรอรอผล เดี๋ยวเรามาลุ้นเบ็ดลอยกันน้องๆ แต่นัดลอยแล้ว ของวังมานั้น เขาเอาหลบไปแล้วเบ็ด ลอยกับใครอะทีนี้ เดี๋ยววัดจะขอเวลา แกะเบ็ดสัก สามเดือนนะทุกคน
สองปี อ๋อนึกว่าสองปี
สามเดือนสองปีนานเอง สามเดือนก่อน โอ้โห ไม่จะโว้ย เวลามันติดหลายตัวมันก็น่าเอ็นดู เวลามันไม่กินก็น่าเอ็นดู นี่นะเขาเรียกว่าหมดตัวมันขั้วตอกน้องๆ มันเป็นวันนี้นี่เอง รอแป๊บน้องๆรอแป๊บใจเย็นๆน้องๆใจเย็น แป๊บเดียว ไม่เกินสามเดือนอย่างแน่นอน อือหือออกแล้ว เอา ไปกันต่อ เอาลูกเอาไม่ทันได้ปล่อยสายที่
ปิดอยู่แล้ว
ติดอยู่แล้วทุกคนเออนู่นเลยนู่น
อืมหมดแล้ว
โอ้โหไม่ทันได้ปล่อยสายที่ เอาให้เต็มเลย
ฝน
ลาบ
ลาบ
มาม่าก็ไม่ได้กินแล้ว โอ้ว้าวว้าว เอาแล้วทีนี้เต็มแล้วเอาขึ้นก่อน โอ้โห โอ้โห
เป็นรังเลย
โอ้โหแต่นะตู ดูเอาเองทุกคน
อืมทุกตาเลย
ไม่เหลือแม้แต่ตาเดียว
ไม่มีเหลือ
ดูเอาเอง
ไม่มีเหลือ
เป็นไง เป็นไงแต่นะสุดยอด ล่ะ โอ้ดูดูแต่นั้นเราอย่ายกสูงๆเดี๋ยวเขามา เดี๋ยวเขารู้หมด
เกี่ยว
<laughs>
มาไปเลย
ใช่อะแต่นั้น
ฮะ
ใช่อะ
อะไร
อะไรอะ
ก็มาไปเลย
มาก็มาไปเลยนะ
ได้บางไกล
เอาเอาเอา
อีกีใครอีมัน เอางั้นดีกว่า
เกะก่อนลูก
มา
ยอดเรื่องมาตอนนี้ คือเบ็ดไม่ต้องลง เยอะนี่ทุกคน พอเลยแคมเรือไปหน่อยนึงก็เอาแล้ว นี่น่า น้อยน่า
อ้าวโทรศัพท์ตีลังกาเลย
อืมเรียบร้อย ยังเล่นอยู่ไหมอ่ะ ออกแล้วไหมอ่ะ ออกแล้วสาว เห็นแต่นัดไม่เล่นเลย